ให้มินาสมาคอนนิจิวะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน พบกับช่อง Tabe Tabi Travel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ทางรายการมีข่าวดีข่าวพิเศษ มาอัปเดตแจ้งให้คุณผู้ชมทราบกันค่ะ โดยเฉพาะคุณผู้ชมที่มี plan อยากไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกันอยู่ในใจอยู่แล้ว นั่นก็คือการออกมาขยับความเคลื่อนไหวในด้านการท่องเที่ยวของรัฐบาลญี่ปุ่น ที่มีแนวโน้มว่าจะประกาศฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้าไปท่องเที่ยวกันแบบไม่ต้องเดินเรื่องขอวีซ่ากันให้ยุ่งยากเหมือนที่ผ่านๆมาค่ะ โดยเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายนที่ผ่านมานี้ สำนักข่าว Fuji News Network ของประเทศญี่ปุ่น รายงานว่ารัฐบาลญี่ปุ่นกำลังวางแผนที่จะยกเว้นวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจากบางประเทศ รวมถึงเตรียมยกเลิกข้อกำหนดบางอย่างเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว เช่น ไม่จำเป็นจะต้องเดินทางมากับกรุ๊ปทัวร์ก็ได้ เป็นต้นค่ะ นี่เป็นส่วนหนึ่งของแผนการผ่อนคลายมาตรการควบคุมการระบาดของโควิด สิบเก้า และปูทางไปสู่การกลับมาเปิดประเทศเพื่อรับการท่องเที่ยวเต็มรูปแบบ หลังพิษโควิด สิบเก้า ทำให้แดนอาทิตย์อุทัยเปิดรับนักท่องเที่ยวได้อย่างจำกัด Fuji News Network รายงานอีกว่า นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่น มิสเตอร์คิชิดะ ฟูมิโอะ เตรียมตัดสินใจโดยเร็วที่สุดในสัปดาห์นี้ เกี่ยวกับการผ่อนปรนการเข้าประเทศ ซึ่งทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติสามารถเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นได้ โดยไม่ต้องจองกรุ๊ปทัวร์ และนักท่องเที่ยวจากบางประเทศไม่ต้องขอวีซ่าอีกด้วย เดิมทีก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า ประเทศญี่ปุ่นได้มีการเปิดฟรีวีซ่าให้กับนักท่องเที่ยวจาก หกสิบแปด ประเทศทั่วโลกอยู่แล้ว โดยมีประเทศไทยเป็นหนึ่งในนั้นด้วย สามารถอยู่ในญี่ปุ่นได้เป็นเวลา สิบห้า วัน แต่ยังไม่มีรายงานชัดเจนว่า การเปิดฟรีวีซ่ารอบใหม่จากรัฐบาลญี่ปุ่นในครั้งนี้ จะมีประเทศไทยรวมอยู่ด้วยหรือไม่ และจะได้สิทธิ์ในการพำนักอยู่ในประเทศญี่ปุ่นกี่วัน นอกจากนี้ หนังสือพิมพ์นิเคอิยังรายงานอีกว่า ภายในเดือนตุลาคมนี้ รัฐบาลญี่ปุ่นอาจพิจารณายกเลิกขีดจำกัดจำนวนนักท่องเที่ยวรายวันอีกด้วย สเตอร์คิฮาระเซจิ รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรีกล่าวว่า ค่าเงินเยนที่อ่อนค่า มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เข้าประเทศ และเสริมอีกว่า ญี่ปุ่นต้องดำเนินการขั้นต่อไปเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติให้มาเที่ยวญี่ปุ่นให้มากขึ้นอีกด้วยค่ะ แน่นอนค่ะ ข่าวดีนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางไปเที่ยวเอง และนักท่องเที่ยวที่ต้องการซื้อกรุ๊ปทัวร์ และมีการคาดการณ์กันว่าข่าวดีนี้น่าจะมีผลบังคับใช้ภายในเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงฤดูแห่งการท่องเที่ยวหรือไฮซีซั่น เพราะจะตรงกับฤดูใบไม้ร่วง หรือฤดูใบไม้เปลี่ยนสีพอดี นักท่องเที่ยวอาจจะหลั่งไหลกันเข้าไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกันอย่างมากมายก็เป็นได้ค่ะ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ญี่ปุ่นก็ได้เพิ่มเพดานขีดจำกัดในการรับนักท่องเที่ยวต่อวันจาก สองหมื่น คนมาเป็น ห้าหมื่น คนแล้ว และยังยกเลิกข้อบังคับการตรวจโรคโควิด สิบเก้า ก่อนออกเดินทางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่แน่ค่ะ ปลายปีนี้เราอาจจะได้พบนักท่องเที่ยวชาวไทย เดินท่องเที่ยวกันอยู่เต็มประเทศญี่ปุ่นไปหมดเลยก็ได้ค่ะสำหรับข่าวสารในคลิปนี้ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ ถ้าอยากให้ใครดูกดแชร์ ที่แน่ๆกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ 皆様どうもありがとうございます。また会いましょうね。